สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับ ประจำในวันที่ สิบหก นะครับ ไปถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่านะอิทธิพลของดวงดาวการโคจรช่วงนะครับ นี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร นะเอ่อเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับ ที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับ ธรรมชาติของแท้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล นะครับ แล้วก็บูชารูปเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จ ให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในบ้านของคุณหรือเคหสถานที่ประกอบการก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในช่วงนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะถ้าใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะครับ เออ เพราะอาจารย์ก็จะคำนวณเหินดาวให้นะครับ จะบอกดวงดาวโชคลาภให้กับคุณนู่นนี่นั่นนะครับ เออ ท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ดูดวงชะตา ดูฤกษ์ออกรถนะครับ ดูผ่าคลอดเปิดร้านแต่งงาน นะครับ ศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆ แล้วก็ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับ ก็ติดต่อมาหาอาจารย์ได้นะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับ คนเมถุนเนี่ยอาจารย์ก็ต้องต้องถามก่อนนะว่าตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ คุณทำอะไรอยู่ ฮะ อยู่เฉยๆไหม ดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่ดีมากนะ จะได้เงินร้อยล้านนะ ได้จากงานงานดีเงินดีนะ แล้วคุณทำอะไรอยู่ ทำงานอยู่หรือเปล่า <laughs> คุณจะประสบความสำเร็จด้านการงานการเงิน โอ้ยมีเงินมากหลายล้าน บางคนหลายร้อยล้าน นะครับ จากดวงชะตาที่อาจารย์ได้สัมผัสมาเนี่ยนะครับ ด้านความรักก็ดี ให้ระวังรักซ้อนรักสามเศร้า มีเกณฑ์การหึงหวง อะไรก็ไม่รู้ นะ การงานดีครับจะได้แบ่งสรรปันส่วนค่าคอมมิชชั่นต่างๆ การนำเสนอโครงการต่างๆก็ราบรื่นนะ ผ่านได้นะครับ ผ่านโปรนะ แล้วการเงินพอได้มาปุ๊บ คุณก็จะมีรายจ่ายรออยู่ นะครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชายจะมีผู้หญิงไว้เนื้อเชื่อใจคุณเป็นอย่างดี ไม่ต้องห่วงนะครับ ขอให้คุณเนี่ยทุ่มเทใส่ใจในการทำงาน จะประสบความสำเร็จ ความรักคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะครับ ทั้งโสดและไม่โสด ในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมือที่สาม นะครับ พยายามอยู่ในศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะ ในด้านความรักของชาวราศีเมถุน นะครับ คืออาจารย์ดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ย โอ้โห ดวงคุณเนี่ยนะ ได้เงินร้อยล้านเนี่ยไม่ดีเหรอ <laughs> เออ เอาว่าใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล เออกำลังบันทึกเสียงอยู่ว่าไงครับมาเลยถามอะไรนะ ฮะ ครับครับครับ เออเมื่อกี้ท่านมหาเศรษฐีโทรมานะนี่ถึงไหนแล้วเนี่ยต้องไปตัดเอาดูดเสียงออก <laughs> นะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนช่วงนี้รวยครับขอให้ขยันตั้งใจทำงานนะ นอกจากคนขี้เกียจไม่ได้ทำอะไรคุณก็อาจจะไม่มีอะไรนะ เออเพราะฉะนั้นรวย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 นะให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความอันนี้พูดรวมๆนะครับเพราะคุณต้องไประวังในด้านนี้มากที่สุดโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ